ความคืบหน้าคดีครูเจี๊ยบกับน้องหยอดนะคะวันนี้ตำรวจคุมตัวนายอนาวินมือยิงไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพก่อนที่จะส่งฝากขังที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ พลตำรวจตรีวิทวัฒน์ ชินคำผู้บัญชาการตำรวจนครบาล 5 ร่วมกับชุดสืบสวนนครบาลควบคุมตัวนายอนาวินผู้ก่อเหตุยิงครูเจี๊ยบและน้องหยอดไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บริเวณธนาคาร TTB สาขาคลองเตยนะคะจุดแรกคือจุดจอดรถมอเตอร์ไซค์ผู้ก่อเหตุให้ข้อมูลค่ะบอกว่าหลังจากลงรถเขาก็วิ่งเลาะริมทางเท้าติดตามกลุ่มของผู้เสียชีวิตไป จากนั้นคือจุดที่2ก็คือจุดที่ลงมือยิงผู้ก่อเหตุให้ข้อมูลบอกว่าตัวเองเนี่ยตั้งใจยิงปืนใส่กลุ่มคู่อริแต่ว่ากระสุนนัดแรกพลาดค่ะพลาดไปโดนครูเจี๊ยบซึ่งครูเจี๊ยบอยู่ห่างออกไปประมาณ2 เมตรจากนั้นหันไปยิงน้องหยอดจนน้องหยอดล้มลงก่อนจะวิ่งหนีมาขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ที่นายอับดุลเลาะห์ขี่มาจอดรอแล้วพากันหลบหนี ทางนี้ตำรวจคุมตัวนายอนาวินไปทำแผนตามจุดต่างๆที่สำคัญต่อพฤติการทางคดีอีกนะคะเช่นที่บ้านพักที่จังหวัดนนทบุรีซึ่งก็เป็นจุดที่นายอนาวินเนี่ยนำปืนมาทุบเพื่อทำลายหลักฐานโดยระหว่างทำแผนนายอนาวินได้ก้มกราบเท้าเพื่อขอขมาคุณย่าของตัวเองด้วย จากนั้นก็เดินทางต่อไปที่พระนครศรีอยุธยาเป็นจุดพ่นสีรถมอเตอร์ไซคันที่ก่อเหตุค่ะที่ต้องพ่นเพราะว่าต้องการจะตบตาเจ้าหน้าที่ก็ไปที่บริเวณพงหญ้าริมถนนตำบลโคกช้างแล้วจากนั้นไปที่จังหวัดสุพรรณบุรีต่อซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนรถขึ้นรถกระบะเพื่อหลบหนีค่ะ
ทำแผนยังจุดเกิดเหตุต่างๆแล้วเจ้าหน้าที่ก็พานายวินวนกลับไปทำแผนที่บ้านพักซึ่งเป็นแหล่งรวมตัวของกลุ่มเครือข่ายในซอยวงสว่าง 19 นะครับนายวินก็บอกว่าได้มาเช่าพักอยู่ที่บ้านหลังนี้นานแล้วแต่ปฏิเสธนะครับว่าที่นี่ไม่ได้เป็นแหล่งซ่องสุมนะไม่ได้มีการปลูกฝังความเชื่อผิดๆหรือว่าความรุนแรงแต่อย่างใดยืนยันว่าสิ่งที่ทำไปทั้งหมดเนี่ยเป็นความแค้นส่วนตัวที่กลุ่มสถาบันคู่อริเคยยิงเพื่อนของตนเองเสียชีวิตการก่อเหตุครั้งนี้ไม่มีใครมาสั่งการยั่วยุปลุกปั่นเจ้าของบ้านก็ไม่ได้เป็นญาติหรือว่ารู้จักกัน นายวินยังกล่าวขอโทษญาติของน้องหยอดและครูเจี๊ยบอีกครั้งกับสิ่งที่ทำลงไปไปฟังครับ
ฝากถึงที่พี่น้องสถาบันผมหรือสถาบันฝั่งตรงข้ามทุกสถาบันครับ ผมไม่อยากให้เกิดความสูญเสียแบบนี้ครับพี่มันไม่ได้สูญเสียเฉพาะคนที่โดนนะพี่ไปถึงมือคนที่สามครับพี่ อย่างครูเจี๊ยบครับพี่อยาก ขอโทษ ยกมือไหว้ ผู้ปกครองของครูเจี๊ยบและผู้ปกครองน้องหยอดครับพี่ผมขอโทษจริงๆครับพี่
หลังทำแผนเสร็จตำรวจก็คุมตัวนายวินส่งสน.ทุ่งมหาเมฆนะครับเพื่อสอบปากคำเพิ่มเติมก่อนจะส่งฝากขังที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ในวันพรุ่งนี้ สำหรับคดีนี้ตำรวจจับกุมผู้ต้องหาได้แล้ว 24 คนตอนนี้ยังเหลืออีก 2 คนที่หลบหนีนะครับก็คือนายอับดุลเลาะหรือว่านายเลาะคนนี้สำคัญครับเป็นคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์พานายวินไปยิง ส่วนอีกคนก็คือนายรัชวุฒิเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับข้อหาซ่องโจรที่ร่วมอยู่ในขบวนการนี้ด้วยครับ